ช่วงที่สองของรายการสืบสานศาสตร์โบราณนะคะ ช่วงนี้เราก็จะเล่าสลับกันนะคะ ระหว่างเรื่องของประสบการณ์ของอาจารย์แอนค่ะ แล้วก็เรื่องการตอบคำถามต่างๆนะคะ จากท่านผู้ฟังที่ส่งมาทางเว็บไซต์ แล้วก็ทางแฟนเพจค่ะ ส่วนวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของโหงวเฮ้งค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะพูดถึงเรื่องโหงวเฮ้งของ
ค่ะ
นักขาย แล้วก็มาถึงเรื่องการเงิน มาถึงในช่วงของจมูก ซึ่งมีพลังก็ได้พูดถึงห้าเนิน นูนเด่น สี่ทาราใสก็บอกไปแล้วนะคะ คือสามเสมอภาค ห้าเนินนูนเด่น สี่ทาราใส อันนี้คือเป็นลักษณะโหงวเฮ้งที่เราจะสังเกตก่อนบนใบหน้า แล้วก็มาพูดถึงเรื่องกระเป๋าจมูกข้างๆนะ ปีกจมูกเนี่ยจะเหมือนการเงิน ถ้าว่าปีกจมูกสองข้างไม่เท่ากันเนี่ย
ค่ะ
มักจะสุรุ่ยสุร่ายหรืออาจจะเล่นการพนัน ก็เคย มีคนมาถามนะคะว่าเขาจะเล่นหุ้นได้ไหม ก็จะต้องดูที่จมูกนี่อีกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจมูกเนี่ยถ้าสมมุติว่าเล็กข้างใหญ่ข้าง นะหรือว่ามีลักษณะที่แบบเนื้อไม่เต็มอิ่ม นะคือโชคลาภ ก็จะไม่ค่อยมี ถ้าหากว่าดูแล้วไม่สมส่วนเนี่ยนอกจากโชคลาภไม่มีแล้ว การเล่นพนันเก็งกำไรก็จะได้บ้างเสียบ้าง เพราะฉะนั้นใครที่มีลักษณะจมูกแบบนี้เนี่ยก็ไม่ควรเล่น นะเพราะว่าถ้าหากว่าจะได้เงินจริงๆแล้วเนี่ย จมูกเนี่ยตรงปีกจมูกจะต้องเต็มอิ่ม นะคือจะต้องดูดี อันนี้คือสามารถดูได้นะคะนี่จะถามว่ามีทางรวยไหม ก็จะต้องดูจุดจ่าย คือตรง การหายใจนะรูจมูกเนี่ยในขณะเดียวกันก็ต้องดูหนังตาบนด้วย ถ้าหากว่าหนังตาบนอวบอิ่มแล้วก็กว้าง ก็ลงทุนทางด้านธุรกิจบ้านและที่ดินหรือว่ากิจการใหญ่ๆได้ ต้องมีเรียกว่ามีเงินทุนระยะยาว นะคือต้องทำด้วยความมั่นใจ แล้วก็ถ้าหากว่ารูจมูกเนี่ยถึงแม้ว่าปีกจมูกจะไม่เท่ากัน มีค่าใช้จ่ายเยอะนะค่าใช้จ่ายไม่แน่ไม่นอน ลาภผลไม่แน่ไม่นอน แต่รูจมูกเนี่ยเหมือนกับปิด จมูกเนี่ยงุ้มลง ก็สามารถที่จะร่ำรวยได้ เพราะฉะนั้นบางทีนะเวลาใครไปทำตาสองชั้นนี่แบบเนี่ยนะเป็นห่วงเหมือนกันนะคะ เพราะว่านั่นคือเรียกว่าถ้าหากว่าหนังตาบนอวบอิ่มและกว้างมีธุรกิจที่ดินหรือว่ามีที่ดินหรือร่ำรวย การหมุนเงินเนี่ยก็ก็ดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีนะคะว่าเวลาเราทำศัลยกรรมเนี่ยอยากสวยสวยกับรวยต้องเลือกดู ทีนี้ในเรื่องของความรวยความจนมันไม่ได้แค่ดูตรงปีกอวบอิ่มดูหนังตาอย่างเดียวนะคะ คือเราก็ต้องดูสีผิวที่ฝ่ามือประกอบกันด้วย อย่างเช่นในเรื่องของการเงินเนี่ยถ้าหากว่าเนินดาวศุกร์เขาเรียกว่าเนินศุกร์นะคือเนินใต้นิ้วโป้ง
ค่ะ
นะอวบอิ่มเต็ม อันนี้คนนี้รวยนะแต่ถ้าเกิดมันแห้งไปเลยเนี่ยนะ
อืม
อันนี้แบบเงินทองมีเท่าไหร่ก็ใช้หมด ทีนี้ทำไงให้มันอวบอิ่มขึ้นมาเนี่ย <laughs> และในขณะเดียวกันนะคะ คือองค์ประกอบที่เราจะดูเนี่ยนอกจากจมูกแล้วเนี่ยยังจะเกี่ยวพันกับตีนผม คือลักษณะหางตากับที่ชายผมถ้ากว้าง นะถ้ากว้างจะเป็นคนมีโชคลาภนั่นบางทีสมัยนี้เนี่ยคือผมมันจะปิดลงมาเนี่ยนะไว้หนวดไว้เคราอะไรอย่างเงี้ยนะอ่านจน
อืม ค่ะ อาไว้จร อะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่านี่จนนะคะคือพยายามทำตรงนี้มันกว้างๆอันนี้หมายว่าจะได้โชคได้ลาภ
ค่ะ อา
มาเสมอๆจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนแล้วก็จะได้เดินทางไกลนะคะขายต่างประเทศก็จะดีแล้วก็ตรงหัวจมูกอะค่ะคือหัวจมูกจะเป็นตัวปิด
ค่ะ อืม ปลายจมูก
อ่าเขาเรียกอาหารเนี่ยตรงเนี้ย
เหรอ ค่ะ
ถ้าใหญ่นะคือลาภจะใหญ่หรือลาภจรจะมีเยอะ
อื
นะคนที่แบบซื้อลอตเตอรี่เดี๋ยวก็ถูกลอตเตอรี่จะดูตรงเนี้ยนะถ้าใหญ่เนี่ยจะมีลาภจรเดี๋ยวก็
ม ค่ะ อ๋อ
หรือบางคนก็สมมติว่าขายตรงขายประกันพวกนี้จะมีลาภจรเนี่ยมันก็จะมีอยู่ตรงเนี้ยก็ต้องดูหัวจมูกตรงนี้ด้วยและบางทีเราเนี่ยสามารถที่จะเลือกคนที่มาร่วมในการค้าขายหรือว่ามาร่วมทำกิ่งก้านสาขาในระบบขายตรงเนี่ยให้ดูจมูกนี่เป็นสำคัญนะแต่ถ้าเรื่องของการพูดเนี่ยให้ดูที่ปากเอาตรงตามนั้นเลยค่ะคนที่กว้างนะหูก็จะบานคนที่แคบหูก็จะรู่ไปแล้วก็คนที่มีเพื่อนฝูงเยอะมีเครือข่ายเยอะก็ดูที่ติ่งหูนะคือผู้หญิงนี่โชคดีหน่อยติ่งหูเล็กแต่ว่าสามารถใส่ต่างหูก็คือยืดติ่งหูนั่นเองทำให้สังคมดีนั่นสังเกตนะผู้หญิงที่มีต่างหูชอบใส่ต่างหูจะสังคมดี
ค่ะ อืม
มากกว่าผู้หญิงที่จะไม่ใส่ต่างหูนี่ถ้าเกิดไม่ใส่ต่างหูก็ต้องแน่ใจว่าติ่งหูของเราเนี่ยใหญ่นะก็คือการสังคมนั้นดีนั่นเองนะคะอันนี้คือการเป็นการดูง่ายๆว่าจะมีอะไรที่บนใบหน้าของเราที่จะบอกเรื่องเกี่ยวกับการเงินนี่คือดูง่ายๆนะคะนี่มีอยู่อันหนึ่งเรียกว่าตำหนิตำหนิบนใบหน้าซึ่งมักจะเป็นไฝไฝนี่มีอยู่สองอย่างนะคะที่จะมีองค์ประกอบในการดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไฝนี่มันเหมือนดวงดาวบนใบหน้าเราถ้าสีนี่เป็นดาวจรนะถ้าไฝเนี่ยคือมันจะเกิดขึ้นเป็นประจำไฝเนี่ยถ้าเป็นไฝแห้งไม่สวยเรียกไฝตายไฝที่เป็นมันแล้วดูสวยรับกับบนใบหน้าเขาเรียกว่าไฝเป็นสมมุติว่าเราเนี่ยนะมีโหงวเฮ้งตาอูมนะมีอะไรที่ดีหมดทุกอย่างเลยมีพลังมีปากพูดมีทุกอย่างมีครบถ้วนตามที่เคยได้พูดมาแล้วนี่นะแต่ปรากฏว่ามีไฝอยู่ตรงแนวเส้นข้างจมูกเส้นข้างจมูกที่หมายถึงเส้นที่ล้อมปากเป็นวงกลมนะแสดงถึงอำนาจในการพูดนะคะเราอย่าไปคิดว่ามันเป็นตีนกาทำให้แก่ยิ่งยิ่งเส้นนี้ลึกเท่าไหร่อำนาจในการพูดก็มีมากเท่านั้นทีนี้ถ้าเกิดมีไฝไปอยู่ตรงเนี้ยอันนี้เหนื่อยและไม่มีใครเห็นใจแล้วก็เกิดเข้าใจผิดได้ง่ายนะบางทีเนี่ยปากมีพลังนะแต่ปรากฏว่ามีตำหนิตรงไฝที่เส้นข้างจมูกอันนี้ก็ต้องดูเหมือนกันบางทีเรามีโหงวเฮ้งที่ดีๆนะพอมีไฝมาเนี่ยไฝมันก็ทำลายได้เหมือนกันในขณะเดียวกันปากเราไม่มีพลังมีไฝถูกที่นะคือใต้ปากเนี่ยก็จะเป็นคางใช่ไหมคะเรามีทั้งด้านซ้ายหรือด้านขวาเนี่ยนะคะด้านซ้ายมุมตรงมุมปากแล้วลงมาตรงด้านล่างนะตรงปลายคางเนี่ยจะเป็นไฝที่ทำให้ปากนั้นมีพลัง
ค่ะ อืม
สมมติว่าเราไม่มีพลังนะฮะ
แล้วถ้ามีแล้วเอาออกไปอะคะอาจารย์
อ่า ก็ไม่มีพลังนะ มีหลายคนนะคะ
ค่ะ
ก็คือแบบกลายเป็นคนพูดน้อยลงไป
อืม
แล้วมีเรื่องที่จะพูดน้อยลงไปอีก เพราะนั้นบางทีเนี่ยไฝบางเม็ดมันดีนะคะ อย่าไปเอาออกนะ หรือว่าตาชั้นเดียวไม่สวยแต่รวย อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ มันก็ต้องดูให้ดีนะคะ โงเห้งอีกอันนึงคือเส้นตรงหน้าผาก มันจะบอกว่าเธออายุเยอะหรือเปล่า เพราะว่ามันคือลายเส้นตีนกา แต่ว่าจริงๆเด็กๆก็มีนะ หนุ่มสาวก็มีนะคะ เส้นหน้าผากเนี่ยถ้ามีสามเส้นนะ พาดขวางบนหน้าผากสามเส้น ใครมีเนี่ยให้มองเลยนะคะว่าเส้นบนเนี่ยคือเส้นสวรรค์ เส้นบนเนี่ยจะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่อุปถัมภ์ค้ำจุนนะ แล้วก็เส้นกลางก็คือเส้นมนุษย์ เส้นล่างคือเส้นพิภพ คำว่าเส้นพิภพก็หมายถึงรุ่นลูกรุ่นหลังหรือลูกน้อง คือถ้าไม่มีก็ไม่มีไปเลย แต่ถ้ามีนะต้องดูด้วยว่าเส้นนั้นนะดีไหม ถ้าสมมุติว่าเส้นพาดคือเรามีมาตั้งแต่เด็กสมมตินะคะ มีรอยอย่างเงี้ย แล้วปรากฏว่าเส้นที่หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมันขาด คือไม่มีก็คือไม่มี แต่ถ้ามีแล้วมันขาด อันนี้คือผู้ใหญ่อุปถัมภ์คือไม่แน่นอน แล้วเส้นตัวเราเองคือเส้นตัวเราเองก็คือเส้นกลาง คืออันนี้ต้องเน้นนะ ถ้าไม่มีคือไม่มี แต่ถ้ามีแล้วเนี่ยมันต้องดูชัดเจนและลึก แต่ถ้าเกิดไม่ลึกเนี่ยชีวิตเราจะมีอุปสรรคเยอะนะ ลูกหลานเช่นกัน เรามีอยู่สองเส้นนะ เส้นที่สามไม่มี ลูกหลานไม่มี บริวารไม่ดี ก็ถือว่าเป็นโชคถ้ามันไม่มี นะคะ อย่าไปคิดว่าทำไมเราไม่มี เราไม่มีสวรรค์ไม่มีมนุษย์เหรอ
อืม
ไม่ ไม่ต้องไปอยากได้นะคะ คือเพราะว่าถ้ามีก็คงต้องให้ดีอ่ะ ถ้าไม่มีคือไม่มีนะคะ คราวที่แล้วเนี่ยเคยพูดกับคุณสันติการมาเรื่องคิ้วนะ บอกว่าคิ้วที่ห่างคือเอาสองนิ้ว คือนิ้วชี้กับนิ้วกลางสองอันติดกันแล้วไปแปะกลางหน้าผาก แล้วถ้าคิ้วชนกันพอดีเนี่ยถือว่าดี แต่ถ้าอยู่ใกล้กันมากนะจะพะวงผลประโยชน์ได้เสียส่วนตัว ขี้ระแวงและขี้อิจฉา เพราะฉะนั้นหากว่าเราจะให้คนทำบัญชีเนี่ยจมูกดีมีพลังมีทุกอย่างเลย แต่ปรากฏว่าระหว่างคิ้วเนี่ยมันแคบจนเกินไปนะก็ต้องระวัง ทีนี้ก็ถามว่าถ้าตัวเรามีอ่ะเราก็เปลี่ยนนิสัยให้ใจกว้างขึ้นนะรอบคอบให้มากขึ้น คิดถึงคนอื่นให้มากขึ้น เดี๋ยวคอยดูเซ็ตคิ้วมันจะห่างเองนะบางทีเนี่ยก็บอกว่าเปลี่ยนนิสัยแก้โงเห้งนะไม่ใช่ว่าบางทีเราต้องไปทำโงเห้งให้มันดีเสมอไป ทีมันอาจจะไม่ต้องศัลยกรรม ไม่ต้องไปถอนเคยเห็นนะคนโอ้โหนั่งเอาอะไรนะแหนบอะ
ค่ะ
ดึงออกเจ็บแทนนะคุณเปลี่ยนนิสัยง่ายกว่าไหมคะ
อืม อืม มันก็จะค่อย
อืมค่ะ
ๆ คือคิ้วเหมือนที่ขมวดผูกโบว์มันค่อย
อืม
ๆ คลายออกมา
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ได้อีกหลายเรื่องนะคะ เรื่องโหงวเฮ้งนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ สนุกด้วยนะคะอาจารย์
ค่ะ
แล้วก็สำหรับยิ่งผู้หญิงที่รักสวยรักงามนี่ยิ่ง คือเราสามารถที่จะบางอย่างเนี่ยมันปรับได้ง่ายเหมือนกันใช่ไหมคะว่าเรื่องทรงผมเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยอย่างน้อยก็เปิดรับโชคลาภซะหน่อยก็ยังดีไปหาซื้อตุ้มหูมาใส่ก็ยังดีนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายๆแล้วก็ใกล้ตัวมากค่ะ ติดตามรับฟังรายการสืบสานศาสตร์โบราณได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ